เออ มาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง งานเนี้ย เรื่องเนี้ยถึงขั้นชีวิตเลย ตั้งแต่แบบ โอ้โห โดนมาตั้งแต่ประถมอะยันมัธยมอะจนเรียนไม่จบอะ คือตอนนี้กูกลายเป็นเหยื่อของเด็กบูลลี่ไปเรียบร้อยแล้ว คือมันมีอยู่ว่าตอนที่กูโดนแกล้งตั้งแต่ประถมอะตอนป.2อะขึ้นไปยันม.3 7 ปีอะโอ้โห คือกูโดนเพื่อนแกล้งโดนตลอดอะโดนตลอดคือ โดนตั้งแต่ประถมยันมัธยมก็คือตั้งแต่มัธยมอะโดนหนักสุดแล้ว หนักสุดแบบ โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ย กูก็เรียนอยู่ดีๆกูก็อยากจะเรียนให้จบๆแม่ง มาแกล้งกูมาหาเรื่องกูใส่จนเนี้ย ไอ้นั่นแม่งก็มีความสุขบนความทุกข์ของกูเนี่ย กูโดนแกล้งมาตลอดร้องไห้แม่งมาขู่นู่นขู่นี่แล้วก็ทืบกูแม่ง จน พูดตามตรงเลยนะคือ กูอยากฆ่าตัวตาย จริงๆอยากฆ่าตัวตายอ่ะเพราะว่า ไม่ไหวแล้วชีวิตอะแม่งโดนตลอดอะ ไปฟ้องครูครูก็ไม่ช่วย ไปฟ้องอาจารย์ก็ไม่ช่วยไม่ช่วยเหี้ยอะไรเลยอะไม่ช่วยอะไรสักอย่างอะคือแค่อบรมสั่งสอนแค่นั้นอะ แล้วตอนกูไม่ส่งการบ้านนะแม่งด่ากูแหลกมากเลย ก็แค่ไม่ส่งการบ้านแม่งด่าแหลกด่ากูเป็นหมาเนี่ย โอ้ยเหี้ย แต่พอไปฟ้องครูว่าโดนเพื่อนแกล้งโดนเพื่อนต่อย ดันอบรมสั่งสอนและอย่าว่าทำ แล้วพูดว่าทีหลังอย่าทำอีกโอ้โหมันยิ่งยุเข้าไปใหญ่ จนแบบโอ้โหกูโดนมาเยอะมากอะ อยากจะคิดสั้นฆ่าตัวตายคือ เอางี้แล้วกันเดินไปเดินไปเรื่อยๆจะให้โดนรถชนตายก็ไป หรือไปเดิน ไปที่โรงเรียนเนี้ยใกล้ถนน แต่ตรงนั้นมีสะพานคิดสั้นเลย คิดสั้นๆแบบ เอางี้ดีกว่า โดดลงสะพานหัวโขกตายแค่นั้นแหละ กูคิดเลยนะเนี่ยกลับบ้านมากูก็ร้องไห้ตลอดเลย ว่าโดนไอ้เหี้ยนั่นน่ะแม่ง มาแกล้งอยู่เนี่ยบูลลี่เนี่ยเป็นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้แม่งจะอะไรกับกูนักหนาเนี่ย จนถึงตอนเนี้ย ไอ้ห่านั่นแม่งยังลอยนวลอยู่เลย ถ้ากูเจอนะ กูจะแฉแม่งให้หมดทุกอย่างเนี่ย จะไม่ให้มึงมีที่ยืนในสังคมเนี่ย มึงต้องโดนแบบกู ทำลายชีวิตกูไม่พอยังจะคิดว่าจะมาซ้ำเติมกูอีก มีแค่นี้แหละเครียดมาก